นายกรัฐมนตรีนาจิบ ราซัคแห่งมาเลเซีย แถลงว่าซากชิ้นส่วนปีกของเครื่องบินที่พบบนเกาะเรอูนิองเมื่อสัปดาห์ก่อน มาจากเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ที่หายไป หลังชิ้นส่วนถูกส่งไปตรวจสอบที่ห้องแลบในเมืองตูลูส ประเทศฝรั่งเศส โดยผู้เชี่ยวชาญทั้งจากมาเลเซียและฝรั่งเศส ขณะที่ฝ่ายฝรั่งเศสยังไม่ฟันธงว่าเป็น เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หรือไม่ แต่ยืนยันว่าชิ้นส่วนมาจากเครื่องบินรุ่นโบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด จริง อย่างไรก็ตามขณะนี้มีเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพียงลำเดียวที่หายไป คือ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญจะตรวจสอบอย่างละเอียด โดยกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูงอีกครั้ง เพื่อวิเคราะห์ลักษณะแรงกระแทก ดูว่าชิ้นส่วนหลุดออกมาจากตัวเครื่องได้อย่างไร เครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หายไปจากจอเรดาร์เมื่อวันที่ แปด มีนาคมปีที่แล้วอย่างเป็นปริศนา พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า ชีวิต ซึ่งการค้นพบครั้งนี้เป็นการยืนยันข้อสันนิษฐานว่าเครื่องบินตกลงในมหาสมุทรอินเดียจริงๆ